สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามทีมชาติไทยนะครับประเด็นดราม่าหลังจากเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเกมจบแต่คนไม่จบจริงๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของจังหวะประตูที่สองเนี่ยของทีมชาติไทยที่ยิงอย่างสวยงามเลยนะครับของทางด้านของสุภโชคสารชาติหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาพูดถึงนะครับในจังหวะนี้เนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วมันควรจะต้องเป็นแบบไหนบทสรุปมันเป็นยังไงกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ลองมาดูแล้วกันนะครับว่าบทสรุปของจังหวะนี้เนี่ยในแต่ละมุมมองนะครับทางฝั่งไทยในฝั่งนักกีฬานะครับหรือแม้กระทั่งโค้ชมาซาทาดะอิชิอิรวมไปถึงทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาพูดแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงแฟนบอลไทยทุกท่านครับสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าไอ้ลูกเนี้ยแล้วก็จังหวะปัญหาดราม่าตรงเนี้ยทุกท่านคิดเห็นอย่างไรนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับคือต้องบอกครับทางเวียดนามเนี่ยโอ้โหมาแบบโหมกระหน่ำอะโซเชียลเดือดโซเชียลแตกถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์ไปแล้วก็ตามนะครับบอลจบคนไม่จบครับมันมากันเยอะครับรวมไปถึงสื่อของเขาด้วยนะการที่ทีมชาติไทยเนี่ยทำประตูได้นะครับเขามองว่าเราน่าจะส่งบอลคืนให้กับพวกเขามากกว่านะครับอ่ะอันนี้ต้องฟังไว้ก่อนนะว่าประเด็นของเวียดนามแต่ของไทยเดี๋ยวลองฟังดูว่ามันก็แตกต่างเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเราควรจะส่งบอลคืนให้เขาแน่นอนแหละครับว่าการที่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับแล้วผู้รักษาประตูเนี่ยเขวี้ยงลูกฟุตบอลออกไปเนี่ยโดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้วก็คือเรื่องของสปิริตทีมที่ได้การครอบครองบอลเนี่ยหลังจากนั้นก็ควรจะส่งบอลคืนกลับให้นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าอยู่ๆเนี่ยเวียดนามก็ลงไปนอนเนี่ยหลายต่อหลายครั้งโดยไร้สาเหตุนะครับมันก็เลยทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยประเมินสถานการณ์ดูแล้วเป็นแบบนี้ต่อไปทุกลูกไม่ดีแน่นอนนะครับซึ่งทางผู้เล่นของเวียดนามเนี่ยพอบอลจบเสร็จปุ๊บโอ้โหโหมใส่ถาโถมต่อว่านักเตะทีมชาติไทยรวมไปถึงทางด้านผู้สื่อข่าวของเขาเนี่ยก็ใช้การถามคำถามกับมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยด้วยคำถามที่ค่อนข้างจะ aggressive รุนแรงพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่ะแต่คนแรกเนี่ยเป็นเหงียนควางไฮนะครับรองกัปตันทีมเวียดนามเขาบอกว่าผมคิดว่าฟุตบอลยกย่องความงามและจิตวิญญาณของการเล่นแฟร์เพลย์เสมอและผมจะไม่ยอมให้ตัวเองทำเหมือนทีมชาติไทยแน่อ่ะนี่เราฟังเขาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเจอ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ไม่ว่าสถานการณ์ใดก็ตามผู้เล่นจะต้องวางตัวและแสดงตัวตนในด้านที่ดีที่สุดเพื่อให้แฟนบอลได้เพลิดเพลินในสนามผมไม่เข้าใจว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่นะครับอ่ะนี่คุณพูดไปก่อนอีกท่านหนึ่งก็คือเหงียนแทจุงนะครับกองหลังเวียดนามอีกรายก็บอกว่าถ้าเป็นเราเราจะส่งบอลคืนให้และไม่แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และฉวยโอกาสทำประตูนะครับซึ่งโค้ชคิมซักซิกได้มาเตือนผู้เล่นให้สงบสติอารมณ์และมุ่งมั่นที่จะเล่นต่อไปขณะที่บุ๋ยเตียนดุงนะครับประการหลังเวียดนามก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าทีมชาติไทยไม่ได้เล่นอย่างยุติธรรมถ้าเป็นทีมอื่นก็น่าจะส่งบอลคืนให้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับปิดท้ายที่เหงียนดินเจียวผู้รักษาประตูนะครับยอดเยี่ยมของศึกทัวร์นาเมนต์อาเซียนครั้งนี้ก็พูดถึงจังหวะนี้บอกว่าพอสุภโชคพลิกบอลเข้าหาผมก็คิดแล้วว่าเขายิงแน่ๆนะครับแต่ผมยังไม่มีเวลาได้ตั้งตัวเลยก็ต้องการภาพลักษณ์ที่สวยงามไม่น่าทำแบบนี้ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวในห้องแถลงข่าวเนี่ยก็แสบไม่แพ้กันเหมือนกันไปถามอิชิอินะครับโดยใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับบอกว่า dirty goal นะแล้วไปถามอย่างนี้กับอิชิอิใน conference เนี่ยต่อหน้าทุกคนเนี่ยโอ้โหฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกนะฮะว่ามันมีทั้งการยั่วยุมันมีทั้งการด่ามันมีทั้งการเหน็บแนมคือแบบมันใส่มาหมดในในหัวข้อคำถามเดียวเนี่ยนะฮะซึ่งแน่นอนแหละครับ โชคดีนะว่าทางคนที่แปลภาษาเนี่ยหรือว่าคนที่จะไปถามอิชิอิต่อเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเขาก็เบรกสถานการณ์นะครับด้วยการที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องถามดีๆหน่อยถามแบบนี้มันได้ยังไงล่ะนะครับบอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่งานแถลงข่าวนี่มีเดือดกว่านี้นะครับดังนั้นนักข่าวเวียดนามก็เลยยอมถอยก้าวหนึ่งก็บอกว่าโอเคโอเคคิดอย่างไรกับประตูที่สองของไทยแล้วกันโดยอิชิอิเขาก็ตอบไปแบบเดือดๆเหมือนกันนะบอกว่ามันคือประตูที่สวยงามนี่เป็นไงล่ะต้องบอกเลยครับคุณก็ไปดิ้นเอาเองนะฮะเขารู้อยู่แล้วว่านักข่าวเวียดนามเนี่ยก็คงจะคิดไม่ซื่ออยู่แล้วในการถามแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นการยั่วยุเฮดโค้ชทีมชาติไทยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเกรียนนะฮะเกรียนมิหนำซ้ำครับเหงียนซวนเซินที่ขาหักสองท่อนเนี่ยยังไม่วายเจ็บแล้วแต่ปากแจ๋วครับโอ้โห มาต่อว่าต่อขานสุภโชคสารชาติแล้วครับ แม่ใช้คำว่าอีเดียตนะครับเอออารมณ์ประมาณแบบมาต่อว่าแบบนี้เนี่ยหลังจากจบเกมไปตัวเองเจ็บก็พักเถอะนะครับเดี๋ยวจะโดนด่ากลับคืนไปเนี่ยไม่ใช่น้อยนะฮะคือต้องบอกว่าปากแจ๋วแบบนี้เนี่ยแฟนบอลโซเชียลในไทยเนี่ยจากสงสารมากลายเป็นเกลียดเลยนะเออนะครับแม่เนี่ยมันมีหลากหลายประเด็นนะครับแต่เราก็ต้องมาดูอีกมุมหนึ่งที่เป็นบทสรุปนะครับทุกท่านนะฮะต้องลองนึกภาพตามดูนะครับว่านักเตะเวียดนามเนี่ยโอ้โหอยู่ๆล้มเจ็บล้มเจ็บโดยไม่ทราบสาเหตุอะนะครับคือต้องบอกว่ามันมีหลายจังหวะมากเลยตลอดทั้งเกมเนี่ยนะครับว่าอยู่ๆเนี่ยอย่างเช่นจังหวะที่เขามาทำฟาววีระเทพป้อมพันธ์นะครับสไลด์ใส่ข้างหลังนะครับแล้วก็ทำให้วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยลุกขึ้นมาเอ้าเราโดนเตะแต่คุณเจ็บ อะไรประมาณนั้นเนี่ยหรือบางเหตุการณ์โดนเราล็อกหลบหลอกไปแล้วอยู่ๆล้มเจ็บเองนะครับคือถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเขาต้องเตะออกทุกลูกทุกครั้งทุกจังหวะเพราะว่าเขาเจ็บเองเนี่ยแล้วนักเตะไทยเนี่ยจะสามารถเอาเวลาที่ไหนมายิงประตูได้ล่ะครับคืออย่ามาบอกว่าเฮ้ยคุณเจ็บผมต้องเตะออกให้นะครับเพราะใครก็ดูรู้ดูจากดาวพลูโตก็รู้แล้วว่านี่มันคือแท็กติกในการทวงเวลาต้องการที่จะเผาเวลาเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับคือถ้าคุณจะเรียกร้องหาสปิริตเนี่ยนะครับแล้วคุณมานอนแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณก็ไม่ได้มีสปิริตที่จะเล่นแบบใสสะอาดอยู่แล้วนะครับแล้วมาร้องหาสปิริตแบบนี้เนี่ยสิ่งที่แฟนบอลไทยเขามองเนี่ยมันก็มองออกเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนล่ะครับตัวนักกีฬาเองอย่างสุภโชคสารชาติหรือว่าทีมไหนๆก็ได้นะฮะเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนักกีฬาเขาก็ต้องประเมินแล้วนะครับว่าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหมดเวลาอยู่แล้วคุณมาถ่วงเวลาเตะถ่วงเนี่ยมันมีให้เห็นทั่วโลกไม่ใช่ว่าแค่ไทยเนี่ยอยู่ๆคุณมาตั้งใจเจ็บตั้งใจนอนเนี่ยเขาเล่นต่อเลยโดยไม่สนนะครับเพราะนักกีฬาเนี่ยมีสิทธิพิจารณาไงนะครับคุณแกล้งไหมคุณตั้งใจทำอะไรกันแน่ความแฟร์เพย์เนี่ยในการเล่นให้ครบเวลาตามที่เขามีเก้าสิบนาทีให้มันก็ต้องมีอย่างนั้นเนี่ยเขาจะรณรงค์ทำไมฮะว่าอย่านอนนะครับอย่านอนอย่าทวงนะครับให้ลุกขึ้นมาเล่นฟุตบอลมันก็เลยเป็นจังหวะที่สุภโชคสารชาติเนี่ยจัดการครับยิงไกลบอลพุ่งเสียบตาข่ายเข้าประตูไปอย่างสวยงามเขาเรียกว่าลูกยิงดัดสันดานแหละครับคือถ้าจะมานอนจะมาอู้จะมาถ่วงไม่เล่นฟุตบอลเพื่อหวังผลการแข่งขันเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันไม่ใช่ ugly goal หรือว่า dirty goal อย่างที่เวียดนามเขาว่านะครับเพราะว่ามันคือการยิงดัดสันดานเพราะมันน่ารำคาญอยู่ๆก็จะมาทวงอยู่ๆก็จะมานอนนะครับซึ่งหลายต่อหลายครั้งเนี่ยที่บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมีนักเตะบาดเจ็บอยู่โดยที่แบบเฮ้ยอีกทีมหนึ่งมันต้องการประตูมันก็เล่นต่อครับมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับคุณจะมาเรียกร้องหาอะไรอย่างรีซอร์เนี่ยเขาก็เคยพูดไว้เหมือนกันนะฮะว่าอย่ามาถามหาสปิริตจากใครถ้าคุณยังไม่มีให้คนอื่นนะครับแล้วผมก็ไปดูมาอ่ะอย่างคุณวิเคราะห์บอลจริงจังก็บอกว่าจะให้พวกเรามากลายมาเป็นทีมพ่อพระนะครับแบบมารอว่าคุณจะเตะเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเตะออกเนี่ยแล้วให้เราคืนให้ตลอดเราก็ไม่ใช่เป็นนางเอกพ่อพระอะไรที่ไหนนะครับเหลี่ยมเยอะจะตายเวียดนามเนี่ยใครดูก็ดูออกนะฮะเหลี่ยมทุกดอกแล้วคุณก็มาเรียกร้องอะไรแบบนี้อ่ะนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับที่มันออกมาสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยในการกีฬาเนี่ยทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นสุดท้ายก็อยู่ที่ทุกท่านแล้วกันนะครับว่าจะวิเคราะห์จะพิจารณาแบบไหนว่าทางฝั่งเราเนี่ยมีสิทธิ์ทำแบบนี้ไหมทางฝั่งเขาคิดแบบนั้นถูกไหมก็สุดแท้แล้วแต่แล้วกันนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบนะครับและอยากเป็นกำลังใจให้กับเราทีมชาติไทยต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ